รีวิวขายควายวะหนุ่มหน่อยว่านะ
สวัสดีครับ
อนาคตไกลครับ <laughs> ควายตัวนี้งามอีหลีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ซื้อเด่นไหมปื๊ดงามครับควายตัวนี้ซื้อเด่นครับพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยขนเพิ่นดำคักเลยนะดำเงางามดีครับผมพุ่นนะ ตัวนี้น่าจะหลายล้านอยู่สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนไทยท่านผู้ชมทุกๆคนครับผมตอนนี้ผมยอดธงไชยนะครับผมอยู่ หน้าฟาร์ม นะครับผมฟาร์มควายงามครับพี่น้องมื้อนี้ได้มา เยี่ยมชมฟาร์มควายงามของ เจ้าของฟาร์มนะครับผมณปภาฟาร์มครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ในฟาร์มเด้อครับเด้อว่ามีควายงามจักโตนะครับเนาะณปภาฟาร์มควายงามเมืองหนองคายครับพี่น้องอยู่ บ้านยางซุ่มเนาะครับเนาะตำบลนาทำให้อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเด้อครับผู้ใดที่สนใจก็สอบถามยอดธงไชยเข้ามาได้ครับผมนี่คือบรรยากาศหน้าฟาร์มในฟาร์มเพิ่นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ควายงามกันครับพี่น้องไป ผู้ใดเป็นคนดูแลครับเนี่ย
นี่แหละครับ
โอ้นี่ครับผมคนที่ดูแล
นี่แท่งปาล์มเขาก็แล้วได้นี่
ฟาร์มควาย แท่งปาล์มครับ
เขาก็แล้ว
อ๋อนี่แท่งปาล์มพึ่งแล้วนะครับเนาะซื้อหยังเนี่ยเจ้าเนี่ย
เด่น
เจ้าเด่นครับเดี๋ยวไพ่เบิ่งเจ้าเด่นตัวนี้งามอีหลีครับพี่น้องอู้งามคักเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด มาควายงามเนี่ยเบิ่งเอาเลย
ฟาร์มนับประภา
ฟาร์มนปภาครับผมมื้อนี้ยอดธงไชยอยู่ฟาร์มนปภาเด้อครับเด้อนปภาฟาร์มครับผมบ้านยางซุ่มครับผม งามครับควายตัวนี้ซื้อเด่นครับพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยขนเพิ่นดำคักเลยนะดำเงางามดีครับผมพุ่นน่ะเขาเพิ่น เจ้าเด่นเจ้าเด่น โอ้งามอีหลีครับพี่น้องพุ่นน่ะข้างในอีกโอ้ยบ่ธรรมดาเด้อ ฟาร์มควายนปภาบ้านยางซุ่มครับผม มาชมได้ บ้านยางซุ่มตำบลนาตำให้ครับผม เดี๋ยวจะให้ พี่เลี้ยงเนาะครับผมนี่ พี่เลี้ยงครับ ให้เพิ่นผ้าแนะนำตัวใดที่แบบเด็ดๆครับผม
มันบ่ค่อยได้ปานใดหรอกครับเพราะว่ามันนี่มัน ขาดนี่อยู่ขาดหญ้าขาดหยังมันแรงมัน
อ๋อช่วงนี้ขาดหญ้ามันแรงเนาะ
ร้อน มันก็เลยอยากจอยจังหน่อย
มันอยากจะจอยแต่ว่าก็ถือว่ายังคงความงามความสวยอยู่เนาะ
ครับ
อืม เบิ่งเขาตัวนี้รถนี่เจ้าเด่นนี่มันบ่เนี่ย
ครับ
โอ้มานี่ตัวต่อไปนะครับไอ
นี่ลูกลูก
ตัวนี้จะเป็นลูกตัวไหนเนี่ย
นี่แหละครับ
วันนี้จะเป็นลูกเจ้าเด่นครับพี่น้อง โอ้คือสีคือกันเลยกับแม่ครับ
กำลังกำลังยังไง
เนาะ สีเขา
สอง สามปี ตัวนี้
ผู้หรือเมียเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวผู้ครับ
โอ้ชื่อหยังเนี่ย
ไอ้ตัวนี้บักเพชร พวกลูกลูกมัน
อันนี้จะเป็นพวกลูกๆเนาะ นี่จะเป็นพวกลูกๆครับผมโอ้
นี่ซุ้มแม่พันธุ์มันแม่พันธุ์มัน
หลายตัวเลย ทั้งหมดอันนี้จะเป็นแม่พันธุ์เนาะแม่พันธุ์มีจักตัวครับทั้งหมด
แม่พันธุ์มีแปดเอ้ยหก
แม่ แม่พันธุ์มีทั้งหมดหกตัว
ตัวว่าตัวตัวมีมีอยู่สอง้
โอ หมดธรรมดาครับผมควายควายนี่ไม่ได้โตแพงๆนั่นเลยครับควายงามครับผม เนี่ยกำลังใหญ่อยู่นี่กันหลายโตอยู่สี่หาโตครับผม โอ้สุดยอดเลย
สามตัวหนึ่งนี้นะครับ
ปุ่นนะอีกสามตัวหนึ่งอยังในควาปุ่นครับพี่น้องปุ่นเดี๋ยวพายเบิ่งครับสนใจควายงามครับพี่น้องมาเลยครับผม อยู่ไก่อยู่ไก่มาเลยครับนี่ นี่นี่อีกสามตัวครับพี่น้องพุ่นนะ ผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไก่อยู่ไก่มาได้เลยครับผม ฟาร์มณปภาครับผม อยู่บ้านเนืองซุ่มตำบลนาตำให้อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายครับพี่น้องง่ายมากเลยครับผม ส่วนทางพุ่นครับพี่น้องจะออกไปทางมันตุ่มเด้อผู้ใดที่อยู่ทางโซวิสัยก็มาเส้นทางนี้ครับผม เขามาทางอำเภอบ่อตุ่มยิงยาวมาเลยครับพี่น้อง ส่วนน้องพี่ ยิงยาวไปพุ่นครับพี่น้อง เขายังซุ่มแล้วก็ออกไปตรงไปพุ่นก็จะเป็นนนดูครับผม ยิงยาวใส่ปากคาดอำเภอปากคาดนะครับผมมาบ่ยากครับผม มาเลยเลยครับผม หรือผู้ใดที่สนใจก็ทักมาสอบถามยอดธงไชยได้ครับ มาง่ายง่ายครับผมนี่ บรรยากาศครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมยอดธงไชยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ